เปิดตำราให้ดู อยู่ไหนก็ไม่รู้ตำรา อืม อ๋อใครโทรมาเนี่ย เชิญครับผม
เหรอ ค่ะลุง
ยัง
อ่ะ
เชิญครับผมสวัสดีครับ
ค่ะลุงจากไปตรงค่ะพอดีหลานหลานไพบุญเขาเป็นลมพิษแล้วก็ปวดหัวด้วยลุงจัดให้หลานหน่อยค่ะ
ขณะนี้หลานอยู่หรือเปล่าครับ
อยู่ค่ะอยู่นั่งอยู่ค่ะ
เอามาคุยกับลุงเลยครับ
ครับ พูดดังๆ เปิดเสียง
เอาปิดเสียงก่อนนะเสียงที่มันแทรกอยู่ตรงนั้นปิดก่อน เอาเสียงพูดคุยมาอืม อืม เพราะถ้า ถ้าคุณเปิดเสียงดังมันจะ มันจะสะท้อนมาทางฝั่งผม อืม
สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับคุณหลาน คุณหลานมีอะไร
ครับ
คุณหลานมีอะไรเล่าให้ลุงฟังครับเชิญครับ
เออเป็น ผื่นครับ เป็นลมพิษครับ
ถามว่า
ปวด ครับ
ถามว่าคำว่าลมพิษ มันเป็นยังไงที่เขาว่าลมพิษ ส่วนหนูในตัวหนูมันเป็นยังไง
เป็นเม็ดเม็ดเต็มตัวเลยครับ เป็นเม็ดเม็ดเต็มตัวเลยครับ
เออโอเคเป็นเม็ดเม็ดเต็มตัวถามว่าเจ็บไหมปวดไหม
มันคันๆแล้วก็แสบนิดนึงครับ
เออเดี๋ยวนี้เนาะ เดี๋ยวนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วอะไรอีกครับนอกจากคันๆและแสบมีอะไรอีกครับ
เวลาไอแล้วก็ปวดหัวครับ
เออเหรอ เดี๋ยวนี้ขณะนี้ปวดไหมเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไอเนี่ยปวดไหมครับ
ไม่ต้องไอไม่ปวดครับ แต่ถ้าไอจะปวด
โอเครับทราบทั้งหมดแล้วนะ เอาละฟังลุงให้ดีนะ มีสมอนทอล์กใส่หูไหมครับ
มีครับ
โอเคใส่หูเลยลูก เสียบหูเข้าไปเลย
นะครับ
แล้วก็ฟังเสียงลุงไปด้วยนะครับ
โอเคครับ ฟังอยู่ครับ
อ่าดีมากครับเอาละสูดหายใจก่อนธรรมดาเข้าไปปืดแล้วก็หยุดประมาณสักหนึ่งนาที ปิดปิดเสียงข้างนอกให้หมดนะครับอย่าให้เสียงดัง ปิดเสียงนอกให้หมดครับอย่าให้เสียงสะท้อน
ครับ โอเคครับ
อ่า อ่า ปิดเสียงให้หมดก่อนครับ
โจ๊กปิดเสียงให้หมดก่อนเสียง
เออ ไม่งั้นเดินหนีไปไกลๆอย่าให้เสียงเข้ามานะครับอยู่กับหลานชายคนเดียวก็พอ
ครับ
สูดหายใจเข้าเป็นปกติ แล้วก็หยุด หรือกลั้นนานๆประมาณสักครึ่งนาทีหนึ่งนาทีนะครับ มันจะเบาหัว
ครับ
ส่วนทางด้านผิวกายที่มันแสบๆคันๆเอามือลูบไปแล้วจะหายทันที จะหายภายในไม่เกินสองนาทีต่อไปนี้ ทั้งหัวและ ผิวหนังด้วยครับ ถามว่า หายปวดหัวเบาสบายลองไอซิปวดไหมหัว ลองไอสิครับ <coughs> แบบเนี้ยมันปวดหัวไหมหายยัง
ดีขึ้นแล้วครับ
ดีขึ้นแปลว่าหายแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
หายคันหายแสบหรือยังผิวหนังครับ
หายแสบแล้วครับแต่ยังมีเม็ดอยู่นิดหน่อย
อ๋อเม็ดต้องรอครับต้องรอเรื่องเม็ดมันจะยุบมันเองฮะ
โอเคครับ
อ่าพอใจเนาะ
ครับ
อืมโอ้โหโทรมาจากเบตงใช่เลย หนูเรียนหนังสืออยู่ชั้นไหนนะครับ
ป สี่ทับหนึ่งครับ
ป สี่ทับหนึ่งครับถามว่าท่องสูตรคูณแม่ที่แม่สามกับแม่เจ็ดได้ไหมเอาแม่เจ็ดดีกว่าเชิญครับ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดเจ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบแปดเจ็ดห้าสามสิบห้าเจ็ดหกสี่สิบสองเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเจ็ดแปดห้าสิบหกเจ็ดเก้าหกสิบสามเจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่ครับ
โอเครับทราบเก่งมากครับดีมากนะฟังให้ดีนะลูกนะฟังฟังลูกหนูต้องบวก
ครับ
บวกลบ คูณหารเศษส่วนทศนิยมและเปอร์เซ็นต์ให้เก่งนะลูกนะ
ครับ
แล้วหนูจะเป็นคนที่เรียนหนังสือเก่งต่อไปจำให้แม่นนะครับ
ครับ
โอเคตกลงแค่นี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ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  วางหูเลย วางเลยครับโอเคดันนะ มีแค่นี้ท่านที่อยู่หน้าจอที่เคารพครับ ต้องถามต้องไม่ถามเด็กนะเด็กหายได้ยังไง เราคือผู้ที่รู้ตามก็แล้วกัน ไม่มีใครตอบแทนเด็กได้หรอกครับ สิ่งนี้เรียกว่าเป็นปัจจตัง นะครับ ลุงก็พูดจังไอ้เจ้าพลังงานบริสุทธิ์มีพลานุภาพสูงจริงๆครับท่าน ความจริงถ้าอยู่ใกล้ลุงลุงเล่นด้วยก็หายแล้วพูดคุยตึ้งตั้งตึ้งตั้งลูบหัวลูบตัวก็ไม่มีอะไรมากมาย นะแต่มันอยู่ไกลกันก็ดีฮะมันเป็นสิ่งที่ดีเลิศประเสริฐเสมนแต่นนะครับเพราะฉะนั้น ก็เพราะเช่นนี้นะลุงถึงอยากให้ทุกคนได้รู้ได้เข้าใจนะครับแน่นอนการที่จะเข้าถึงโทษการที่เอามาใช้ได้ต้องเป็นการเข้าถึงนะครับ การเข้าถึงต้องพูดตรงว่าต้องหยุดเวลาหยุดเวลาได้ ต้องหยุดเวลาได้ถึงจะเข้าถึงได้ ถ้าหยุดเวลาไม่ได้หรือเวลาเป็นศูนย์นั่นเอง จึงจะเอามาใช้ได้เนี่ยลุงจะเรียกว่าเข้าถึงนะครับ ในส่วนตัวของลุงเนี่ย ต้องหยุดเวลาได้ นั่นจะเป็นใครไปหยุดเวลาได้ นะลุงก็พยายามอธิบาย เรื่องของการเกิดเวลาให้ฟังอยู่แล้ว นะเวลาบรรยายให้ฟัง ทุกวันอาทิตย์แรกของเดือนนะครับเดือนต่อไปเดือนมีนาเนี่ยมันตรงกับวันที่สามนะครับ นะวันที่สามมีนาคม นะ มามาฟังบรรยายเอาแบบตัวเป็นๆนี่แหละครับ แต่ได้รู้หลายเรื่องหลายอย่างใครต้องการจะรู้เรื่องพวกนี้ก็อย่านิ่งนอนใจนะครับ รู้กันแบบ บรรยายให้ฟังแต่เที่ยง ตั้งแต่เที่ยงถึงหกโมงเย็นจากหกโมงเย็นนำพาสมาธิจิตให้ต่างหาก นั่นนะ เห็นไหมต้องการจะให้ นะมา ให้ฟรีๆไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย ถ้าจะมีแถวๆนี้ก็มีแต่ตู้ขอทานนะถ้าจะมีนะครับ นะ โอเคไหม สิ่งนี้มันต้องให้กันและกันโดยปราศจากการ ซื้อขายผมว่านะ มันเป็นของดีอ่ะ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องขาย มันไม่เป็นสินค้า แต่มันมีพลานุภาพเหนือกว่า สินค้านะครับ